สวัสดีครับมาพบกับพี่อาร์ตเหมือนเดิมเลยนะครับวันนี้พี่อาร์ตก็จะร้อนหน่อยแหมแต่งตัวสุภาพเลยนะครับวันนี้จะมารีวิวตัว ตอนเดียวนะครับ เครื่อง สามพัน บอลเงินนะ ลำนี้ มีอะไรเด็ดๆอยู่ในลำนี้อยู่ด้วยนะครับเนี่ยถ้าเราดูอย่างเงี้ยจะไม่รู้เลยนะแต่ว่าเดี๋ยวพี่อาร์ตจะไล่ให้ดูทีละจุดทีละจุดเลยครับว่ามันมีอะไรที่เด็ดๆอยู่บ้างนะครับไล่กันเลยนะครับจากแม็กนะคะ แม็กนี่เป็นงาน W Work นะครับกำลังมาเลยนะตัวเนี้ยดูดีๆเนี่ยลายแบบนี้นะครับ เนี่ยลายแบบนี้ดูเลยกำลังมาจริงๆนะลูกค้าสั่งเลยพี่ W Work W Work อย่างเดียวเลยนะตอนเนี้ยกระแสกำลังมาเราก็ต้องตามกระแสนะสมมติใส่แบบนี้เป็นไง สวยไหมสวยนะยางเบอร์สี่สิบห้า นะ สองสี่ห้าสี่สิบห้านะครับ ฟิล์มนะครับเป็นฟิล์มดำนะฮะเซรามิก นะมองเรามองเนี่ยจากข้างนอกเข้าไปเนี่ย ไม่ค่อยเห็นนะคนขับไม่เห็นนะไม่เห็นหน้าคนขับเลยแต่คนขับ มองออกไปเป็นไง ใสแจ๋วเลยอันนี้พี่ไอซ์ก็ให้เป็นฟิล์มเซรามิกแต่ว่ามันจะมีฟิล์มเขียวอีก อย่างหนึ่งที่ลูกค้าชอบเลือกกันระหว่างเซรามิกกับฟิล์มเขียวอันนี้ก็แล้วแต่นะครับก็แล้วแต่เลยตู้นะมาถึงตู้นี่ ตู้สองเมตรสิบหัวตัดแบบนี้เห็นไหมหัวตัดแบบนี้ มันจะมีหัวตัดกับหัวโตนะ วัยรุ่นก็ต้องเอาหัวตัดสินะถ้าผู้ใหญ่หน่อยก็อาจจะหัวโตอันนี้แล้วแต่อันนี้แล้วแต่ ต่อมานะครับ เป็น กระทะผ่านะครับหรือกระทะบรรทุกยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี สองอ่านะยางมิชลินนะครับ เอ็กซ์ ซี ดี สอง เป็นยางบรรทุกโดยเฉพาะเลยนะครับเป็นยางบรรทุกโดยเฉพาะนะน็อตม่วงนะแม่ สวยงามนะครับ กระทะเนี่ยกระทะบรรทุกหรือกระทะผ่าเนี่ย จะทำสีเดียวกับแม็กหน้านะอ่ะอันนี้สีเทากันนะครับ เห็นไหม แม็กหน้ารีวิวเวิร์ก็เท่ากันนะ ถ้าทำสีให้เลยให้เป็นเป็นสีเดียวกัน นะครับให้สีเดียวกัน แต่ลำนี้เนี่ยถ้าเรามองแบบเนี้ยเนี่ยเรามองแบบเนี้ย เราจะไม่รู้เลยว่ารายละเอียดมีอะไรอีกเล็กน้อยมีอีกนะมีอีก เช่น นี่ เห็นไหม เขาย้ายหูแหนบนะครับ ย้ายหูแหนบเนี่ย เพื่ออะไรนะครับโดยปกติแล้วถ้าเสริมแหนบเข้าไปเนี่ยแหนบเนี่ยนะครับมันจะทิ่มลงพื้นอีก เวลาขึ้นลูกระนาดเนี่ยบางทีมันเสยกับลูกระนาดนะ นะ มันมันเสยเลยนะครับแต่เนี้ย ขยับหูแหนบขึ้นไปปุ๊บ แหนบที่เสริมมามันก็ขยับขึ้นไปด้วยทำให้ตรงเนี้ยช่องว่างตรงนี้นะครับ เราขึ้นลูกระนาดเราก็โอเคอาจจะไม่ต้องระวัง เหมือนที่ไม่ย้ายก็ได้แต่ นะครับแต่ไม่ย้ายก็ได้นะมันก็อาจจะทิ่มๆหน่อยแหนบที่เสริมมานะครับลำนี้เสริมดูสิหนาตับเลยอ่ะ ยี่สิบมิลสามแผ่น นะครับสเต็ปนี้ยี่สิบมิลสามแผ่นนะบรรทุกสามตัน บรรทุกสามตันแต่ว่ามันจะมีอีกสเต็ปหนึ่งที่บรรทุกสามตันได้นะครับก็คือสิบหกมิลสามแผ่นแล้วก็แปดมิลอีกแผ่นหนึ่งเท่ากับว่าสี่แผ่น แต่เนี้ยยี่สิบมิลสามมันมีข้อแตกต่างเล็กน้อยนะครับบรรทุกสามตันได้เหมือนกันแต่ว่ามีข้อแตกต่างตรงที่ว่าเวลารถเปล่านะครับสิบหก สามกับแปด มิลอีกหนึ่งแผ่นเนี่ยสี่แผ่นเนี่ยนะจะมีความนุ่มนวลกว่าเล็กน้อยนะครับเวลาตีรถเปล่านะแต่ถ้าใครชอบยี่สิบ ยี่สิบมิลสามแผ่น ก็ต้องเซตนี้เลย นะแต่เวลาที่ตีรถเปล่าเนี่ยก็อาจจะกระด้างกระด้างนิดนึงแล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบอ่ะดูนะ เห็นไหมครับนี่เป็นอย่างนี้ หนามากนะให้ดูยี่สิบมิลสามเนี่ย เห็นไหม แบบว่าหนาเลยอะนะครับ ก็ชอบแบบนั้นหนาก็ ให้ได้จัดให้ได้นะ นี่ครับแล้วก็จะมีตัวปีกเห็นไหมครับ ปีกตู้ซิ่งด้านหลังเห็นไหมครับเนี่ย แล้วก็จะมีไฟหรี่เลี้ยวนะอยู่ด้านหลังด้วยนะครับข้างละหกดวงนะรวมไฟเลี้ยวด้วยนะครับเห็นไหม นะครับ ตู้ก็มาตรฐานนั่นแหละนะครับสองเมตรสิบด้านในก็เดี๋ยวเปิดให้ดูด้านในนิดนึง กูไม่อัดนะครับกูไม่อัดด้วยนะครับนะ นะกูไม่อัด ทุกด้านนะครับกูไม่อัดทุกด้านเลย นะคลิปนี้จะยาวหน่อยเพราะว่ารายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าถ้าดู รีวิวจากพี่อาร์ตแล้วเนี่ย เชื่อเหอะว่าเป็นประโยชน์แน่นอนเวลาจะออกรถตู้ทึบเนี่ยเราจะได้มีข้อมูลแต่ว่าถ้าไม่ชัดเจนนะโทรหาพี่อาร์ตเลยศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด เก้า นะครับหรือว่า ไลน์ ไอ ดี ไลน์ เพิ่มได้เลยนะครับที่เพจนะครับที่คอมเอ่อเขาเรียกอะไรที่โพสต์เอาไว้นะครับก็จะ ใส่ทั้งเบอร์โทรนะครับใส่ทั้ง ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะครับคลิปนี้นะครับก็หลบร่มนิดนึงนะเพราะว่าร้อนซะเหลือเกินนะครับแต่ว่าให้ดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับย้ายหูแหนบจะเป็นอย่างนี้ด้วยนะ ทรงก็จะ นี่ เป็นแบบนี้ นะครับ คลิปนี้ ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับพี่อาร์ตจะมารีวิวสเต็ปแต่ละ ลำนะครับสเต็ปแต่ละคนของลูกค้าไม่เหมือนกันนะครับเราก็เลือกเอาในสิ่งที่เราชอบแล้วกันนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะบ๊ายบายสวัสดีครับ